สวัสดีครับยามเช้าครับหลังฝนตกนะครับวันเช้านี้นะครับจะมาอัปเดต ข้าวนะครับ นะครับ ตอนเช้านะครับนะครับบรรยากาศตอนเช้า หลังจากฝนตกนะครับ ขอบคุณทุก เอฟ ซี YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับมาติดตามนะครับ นะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ เช้านี้ว่างๆ เข้ามาครับหลังจากนี้ก็ งานรุยเหมือนเดิมนะครับ รับผู้ป่วยนะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะครับ คนบ้านเดียวกันเราต้องช่วยกันนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับก็ ที่ช่วยกันไปนะครับ คนป่วยนะครับ นะครับ คนบ้านเดียวให้หายนะครับ จากวิกฤตนี้ทุกคนนะครับ ของ บ้านเรานะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตเขาบ้างนะครับว่ามัน เป็นจังใดนะครับบ่ได้อัปเดตว่ามีเวลามาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมาอัปเดตนะครับนะ นะครับต้นเขาก็ เดี๋ยวนะครับ นะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับนะ นะครับ ฝากด้วยนะครับนะครับ มาอัปเดตนะครับต้นเขาก็ เดี๋ยว นะครับนะครับขอบคุณนะครับ นะครับ นะครับ นะครับต้นเขานะครับก็ได้มาสูบน้ำนะครับ ไม่ได้มาอัปเดตบ้างนะครับ ให้เด็กน้อยนะครับ ให้หลานมาสูบน้ำนะครับ ใส่เขานะครับหลังจาก วันหยุดเมื่อกี้นึงนะครับ ขอบคุณนะครับ นะครับสูบนะครับ สูบลงไปเยอะเลยนะครับ แต่จะมาอัปเดตจากมือนะครับนะ ดูนะครับ เดี๋ยวจะได้หาปุ๋ยมาใส่จากมือนะครับจะ ชวนคุณเธอมาใส่ปุ๋ยเล็กน้อยนะครับเนาะ นะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับเนาะ นะครับก็สูบน้ำไปเยอะนะครับ ดูมานั่นนะครับเนาะ อัปเดตนะครับนี่ก็ เดี๋ยวมีน้ำนะครับเนาะ มองได้ นะครับเนาะ ครับพากันย่างเบิ้งนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ นะครับก็ได้ อัปเดตเล็กน้อยนะครับโอ้ นะครับดู ครับ นะครับ อัปเดตกันถึงหน่อยนะครับนี่ก็ สามก็เกิดแน่ว่าเกิดแน่นะครับเนาะ เป็นขี้เอียดนะครับเนาะแล้วตัวที่หาปุ๋ยมาลงนะครับ ผมได้จุดหนึ่งเลี้ยงนะครับนะ นะครับ ครับ นะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ นี่นะ อัปเดตกันจักน้อยนะครับเนาะ ในจุดเขาเรื่องเลี้ยงจักน้อยก็ อีกมานะครับ นะครับ ครับบรรยากาศนะครับที่ น้ำนะครับเนาะ มีน้ำประจำแล้วนะครับ น้ำใสนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆนะครับยามเช้ามาอัปเดตเขานะครับเนาะ ผมได้เข้าเลี้ยงเลี้ยงไปที่หาปุ๋ยมาโห้ยนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับเนาะ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับเนาะ นะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ เช้านี้นะครับ บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ นะครับ มาอัปเดตเช้านี้บรรยากาศดีๆนะครับขอบคุณ เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ นะครับสองโมงก็ลุยงานเหมือนเดิมนะครับ ฝาก ช่วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ ครับ ต้องขอบคุณแบบนะครับ นะครับ พอได้อยู่นะครับปีนี้นะครับนะครับเขานะครับเนาะ ครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ นะครับ เบิ่งเขานะครับเนาะ เลี้ยง สวยงามอยู่นะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ นี่ก็ ขอตัวก่อนนะครับ ไปอาบน้ำแต่งตัว เข้าทำงานต่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ นะครับ